แย่งหมอนอีกแล้วโอ้ยเนาะ
มันควักเลย
มันจะขาดละลูกมันจะขาดละให้แม่ให้แม่ให้แม่
ขาดจริงๆ ขาดจริง
มันขาดจริงๆอะนะไส้ออกแล้ว ให้แม่ดิกสวัสดีค่ะดิกสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีครับแม่ยังเหรอครับลูก โอ้ก็ไม่สวัสดีเหรอโอ้ก็จะเล่นกับแม่ดิกอะห่วย มาวันนี้นะ
ขาด
อันแหน่เอาแหน่อันแหน่แม่ต้องเย็บอีกแล้วเนี่ยเอ้ย ไปเดิน หมอนนะขาดหมดเลยอ่ะ
ขาดเป็นรูเลย
เว้ยขาดเป็นรูโหวเลยทุกคนเอ้าแม่ก็ไม่เอาไป อะไรกันนะทางนั้นน่ะใครทะเลาะกันอีกแล้ว แม่นะมันมากวนตังอะตังก็จะไปหาป้าป้าสวัสดีค่ะตังก็สวัสดีค่ะโอ้ถูตูดด้วยหั่นแหละ อะไร จะเอาไปเก็บ ขอก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงดีๆก่อน อุ้ยดูมันทำดูมันทำขอก่อนนั่งลง แว่นนั่งลง นั่ง ขอสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสิ
หมอนงานเอาไปเก็บ
แม่นนะใช่เอาเก็บไว้ไว้มาเฮ็ดแบบนี้มาแล้วแว่นวือเลยอันนี้
โอ้ใส่ตะลับไป
แม่น แม่นเฮ็ดใจทะลักไปเลยไว้ จะมันโมโหคือเนาะอ้วนเนาะ เอาคนนั้นทำอะไรน่ะ
ขนาด
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ทำตรงไหน ไม่ทำตรงไหน
มานะ
มีอะไรให้ทำ
แม่บ่ฮับตังค์ยะเธอตังโมโหอะตังอะ ตังก็โมโหเลยแม่แบบนี้ไม่ไหวเลยแม่นี่ไม่
มีอะไรให้ มีอะไรให้ทำ
เฮ้ย โอ้คนนั้นทำไมเข้ากรงแต่หัววันแท้ ฮะ
อยู่ในเมืองตกใช่ไหม
ตกแรงอยู่ ตกแรงแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีหรอก โอ้ละโอละโอ หมอนไส้ทะลักเลย นี่เป็นผดเหงื่อ คนอ้วนด้วยเนาะ ไอ้มันเย็นแขวแล้วยายเอาน้ำแข็งใส่ให้บ่
ไม่
วะ อากาศเย็นเลยวันนี้
ไม่สบาย
วันนี้เย็นสบายเลยเหรอ เมื่อคืนลงมา5 ทุ่มว่าจะมาปิดพัดลมมัน มาตามหาไอโอ้รอบบ้าน
ไม่ไหน
โน่นไปนอนอยู่ดินทราย
ตรงนี้
5 ทุ่มมันยังไม่ตกไง
มันจะนอนตากอากาศอยู่
มันสงสัยไปอยู่ดินทรายนี่ก็เรียกโอ้โอ้ไม่กล้าเรียกแรงเนาะมันดึกแล้วโอ้ก็เฉยข้างบ้านก็เฉยก็เลย ไปเอาไฟว่าจะไปส่องหลังบ้านเห็นยืนอยู่ตรงกองทราย
อืม
ไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปหาผู้สาววะจ๊ะ กลัวมันปีนออกนอกบ้านนะสิ
อืมจริง
มันจะปีนยังไงก็ไม่รู้มันไม่มีที่ปีนแต่ว่าก็ มันมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงมันดังควักควักควัก เสียงอย่างวะ ก็เลยออกมาดูอ้าวมันหายไปไหนตัวหนึ่ง โอ้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็ไปเล่นดินทรายตอนกลางคืนนะคนเดียว ไปตามล่าหาแมวชอบไปหาแมวอยู่กับต๊อบ
เขานอนหน่อย
ให้เขานอนด้วยแต่ลูก
หลบฝน
น้องไม่มีที่หลบไอ้แว่นจะเจ้าเกิบให้แม่เว้ย
นะครับ
แมวไม่มีที่หลบมันก็มาหลบ นอนบนกระต๊อบ คนก็จะไปส่องเขาว่าจักแล้ว แม่นบอกโอ้ แว่นให้แม่อุ้มเร็วแว่นให้แม่อุ้มเร็ว <laughs> ใครอนุญาตให้เข้าบ้านไม่ทราบ ใครอนุญาตให้เข้าบ้านไม่ทราบ ไอ้แว่นน่ะเขาเองมีปัญหาอะไรใหญ่ <laughs> ก็โกงทำไมไม่รู้
เข้ากรงทำไม
ไปดีกว่าไปดูหลังบ้านดีกว่าเอ้าไม่มีใครไปด้วยเลยเหรอวันนี้มีแต่คนขี้เกียจโอ้ ย่านเปื่อนตีนมันทันที อุ้ยเครื่องบินมาแล้วโอ้ โอ้ละโอ้ละโอ้ หมดอะนอนเฉยเลย โอ้ไปดีกว่าไปดูหลังบ้านดีกว่าวันนี้ฝนตกนะครับทุกคน ไปไหมละโอ้มา ชิงกระช่องหรือยัง ไปดูหลังบ้านก่อนไม่ใช่ดินตรงนั้นทรุดลงแล้วบ่ ตอนเย็นนี้ก็น่าจะ ตกอีกอ่ะโอ้ตรงนี้ น้ำขังเลย โอ้ มันทรุดลงนะครับทุกคน โอ้เขาซ้อมเรือกันนะเนี่ย ได้ยินเสียงเรือ โอ้ยเขาซ้อมเรือจริงๆด้วย อยู่นู่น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  อยู่นู่นไกลๆนู่นทุกคน เขาซ้อมเรือกันนะครับผม เสียงดังมากเลย โอ้ วันนี้ตอนขับรถมาเหมือนครึ้มๆนะ พอมาถึงบ้านเอ้าทำไมมันจางออก ตอนดึกๆไม่แน่อาจจะตกเมื่อคืนฝนตกตี 3แล้วก็หยุด ตกแป๊บเดียวแต่ตกแรงอยู่นะครับทุกคน โอ้ก็ไปแข่งเรือกันอยู่แล้วเนี่ย ได้เวลาจะไปแข่งเรือกันอีกแล้ว โหไม่ได้ดูลิ้นจี่หลายวันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับทุกคน โอ้ย มักซีดาจนได้มัดไว้ มันล่มบ่ เธอ ฝรั่งเธอมันล้มเปล่าพ่อมัดไว้อย่างดีเลย <laughs> อ้าวแล้วไม่มาห่อสักทีแล้วมันลูกใหญ่แล้วก็ไอ้นี่มันลงมาเนี่ย เพียลงอีกแล้วโอ้ย เพียลงไว้ได้บอกสีดานี่ ดูลิ้นจี่กันนะครับทุกคน โอ้ น่าจะรอดโอ้ยลูกใหญ่กว่านี้โป้งแล้ว เฮ้ยมาห่อทันไหมล่ะเพี้ยจะลงไปแล้ว โห ไอเด็กน้อยเวลาฝนตกมันจะไม่ออกกันนะครับ อย่าไปวุ่นวายกับพี่ตัง มาไปของกับตาเร็ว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  เร็ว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  แม่ไปของกับตาเร็ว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  แย่งกันแล้ววันนี้ <laughs> ข้าไปบอกม่วงวันนี้ ตังรอก่อนลูกเดี๋ยวก็ได้กินคุกข้าวค้างไว้นะมันโมโหคุกข้าวค้างไว้ <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้ได้กินอยู่จะคุกให้กินอยู่ อีวันมันโมโห ได้กินอยู่ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแว่นเปิดเหี่ยวแว่นมาไปใช้แล้วนะโอ้ยดูสิ คุกข้าวค้างไว้แล้วมันโมโห ตามมาพอดีนะทุกคน โมโห เดี๋ยวก่อนได้ไหม เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะ หนันแว่นไปละปวดฉี่ตั้งนมตั้งนานไม่ปวดอ่ะมันปวดตอนคนมาทุกทีเลยเหรอ แว่นนี่ เดี๋ยวแกล้งพี่ตังก่อน นั่งก่อนนะ นั่งก่อนนะ โอ้ก็จะไปเอาของอยู่เหรอห้วย ขาบก็ขาบว่าเปลี่ยนนะแล่นแล่นยังเหยียง แว่นเอาของกับตาเร็วไปเอาของมาให้ยายเร็ว มีเปล่าไปดูสิ ไม่มีจ้อย
อะไรนะ
มามี
ยางในรถ ยางในรถยางในห้าง
แม่นมาของกับยายแม่นมา มันเสียผ้ากันจอบกินเขาไอ้แบบนี้
เอาแล้วเจ้าแล้วเจ้า
ทั้งปวดยาทั้งกินนะ
เวลากับตรง
เวลาที่เอ็ดเพียงนี่มัน โอ้ยมันตาสิเป็นอันยากกับปวดท้องขี้เว้ย แม่นไปเอาของมาให้ยายตาเรียก เนี่ยแว่นกำลังเล็งกินน้ำอยู่
เรียกว่าผมก็โอ่งแล้ว
องละองละองไปเอาข้าวไปเอาของกับตาเร็ว ไปไหมแม่
มามา
ไปแล้วไอ้วันนะ
ไปเอาของไปแจ็ค
เอาของไปให้ยายลูก ให้ยายแว่นกำลังเอาของไปให้ยายขั้นยายยังไปไกลแว่นนะถิ่มรถได้นั่น บอกแล้วบอกแล้วยังไปไกลต้องมานั่งอยู่กับอีเท่านั้น หิวอัน มามามาตะคุกข้าวให้กินนะ ตังหิวยัง ตังหิวข้าวยัง ตังโวยวายเลยโอ้ก็หิวข้าวแล้วเราห้วยตอนไหนจะคุกให้กินเหรอพี่ตังเนาะพี่ตังเนาะโอ้โอ้ยพันหักกันนะโอ้ย ตังหิวข้าวยัง ไม่ตังเลยมันหิวข้าวเฮี้ยงเลย ไม่ดิกมันนอนเฉยเลย